เก้าศูนย์
แม่ย่าพารวย
หนึ่ง จะทด
มื้อนี้มาเฮ็ดอิหยังอีกเลย
สาม
เฉพาะกิจ อ่า
เฉพาะกิจดู
ฮานอยมีสี่อย่างนะครับเด้อเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี อันนี้
ข้าม
เฉพาะกิจ เฉพาะกิจสิออกประมาณ เท่าใดแหม สิบหกนาฬิกาบ่
อ๋อสี่สิบเออ ประมาณ
สิบหกนาฬิกากับสิบหก สิบหก สามศูนย์ อ่ะ
ห้าเจ็ด สามเจ็ด เก้าเจ็ด สิบเจ็ด สิบสาม สามสอง แปดสาม อะไรแปด เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แปดเก้า เจ็ดสอง หนึ่งสอง ศูนย์เก้า
อืม เก้าตก
ศูนย์เก้าพอ
สิออกศูนย์เก้านี่บ่มันตกข้าง
จบจะจบเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เลย เจ็ด สามศูนย์ ไก่อีกแล้ว
เขียนห่างๆกันก็ได้
เจ็ดสามศูนย์นะคะ
มันแหย่กัน อืม
หก ศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
เอาตรงวันมาเลย
ตรงวันเลขวันเลย
อืม
หกศูนย์สาม เจ็ดสามศูนย์ เน้นสองตัวเลย
เน้นสองตัว แม่จะเน้นสองตัวคือ สองแปด เจ็ดแปด พอ
พอบ่
อืม
ครับ อ่า เฉพาะกิจ สองแปดกับเจ็ดแปดมันเน้นมาสองตัว แล้วก็ให้สามตัวมาเจ็ดสามศูนย์กับหกศูนย์สามว่าซั่น อวยพรเพิ่นแหน่
อวยพรขอให้โชคดีนะคะ
อ่า
โชคดีโชคหวยรวยเบอร์ค่ะ
ให้ถึก ให้ถูกทุกคู่ทุกคน
ทุกผู้ทุกคน
ขอบคุณครับที่รับชม กดไลค์กดติดตามกันเด้อ ที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคครับ สวัสดีครับ